สวัสดีค่ะ DKS update ค่ะ วันนี้มาพบกับแป้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้แป้งก็มีสินค้าและเกมมิ่งเกียร์มาอัปเดตเพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ Middle Earth Shadow of Mordor กลับมาอีกครั้งกับเกมในโลกของ Middle Earth สุดโด่งดัง คราวนี้คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอใน The Lord of the Ring ภาคไหนๆ ทั้งโลกเปิดกว้างสุดอิสระเสรี และการลอบเร้นในเงามืดเพื่อสังหารศัตรู สั่งจองกันได้แล้วนะคะวันนี้ พร้อมของแถมสุดพิเศษสำหรับล็อตแรกเท่านั้น ทั้งกล่องเหล็กสุดเท่และ ดี แอล ซี ชุดเกราะอีกมากมาย คลิกชมรายละเอียดใต้คลิปเลยนะคะ FIFA สิบห้า ภาคใหม่ล่าสุดของสุดยอดเกมฟุตบอลแห่งมวลมนุษยชาติ ที่แทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณใดๆ ก็รับรู้ได้ถึงความยอดเยี่ยมของระบบการเล่น และความสมจริงในทุกระบบการเล่น พร้อมขับเคลื่อนด้วย Engine Ignite ตัวใหม่ล่าสุด ที่ได้เพิ่มความสมจริงยิ่งขึ้นไปอีกเท่าตัว สั่งจองกับทาง DKS ได้แล้วนะคะวันนี้ รายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ Sid Meier's Civilization Beyond Earth สุดยอดเกมวางแผนแบบ
To the stars
Turn-Based ที่ ครองใจผู้เล่นทั่วโลก
and embark on the greatest journey
คราวนี้คุณจะไม่ ได้เพียงแค่ขยายอาณาเขตเพียงแค่บนโลกเท่านั้นนะคะ
in human history.
แต่จะข้ามไปถึงระดับจักรวาลเพื่อค้นหาดวงดาว เพื่อใช้สำหรับอยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์กันเลย และยังต้องเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์ต่างดาว
A journey into the unknown
พร้อมกับอีกหลายสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน สั่งจองล่วงหน้ากับทาง DKS ผู้จัดจำหน่ายเกมจากค่าย ทู เค Games อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ พร้อมของแถมพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ
A new beginning for mankind.
Dead Rising ทรี Apocalypse Edition วางจำหน่ายแล้ววันนี้สำหรับภาคล่าสุดของเกมเกรียนปราบซอมบี้ โดยคราวนี้จะมาแบบ Next Gen เพิ่มปริมาณซอมบี้ในหน้าจอของคุณให้มากกว่าเดิม พร้อมกับระบบดัดแปลงอาวุธสุดเพี้ยนที่ไม่มีใครเหมือน เพื่อเอาตัวรอดจากหายนะครั้งนี้ไปให้ได้ สั่งได้แล้วนะคะวันนี้พร้อมของแถมสุดเจ๋งในเกมอีกมากมาย รายละเอียดใต้คลิปเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ Roccat Kave Plus กับ Roccat Apuri ราคาพิเศษ พบกับโปรโมชั่นพิเศษจาก Roccat และ DKS กับคู่หูสุดเทพ Roccat Kave Plus กับ Roccat Apuri จากราคาปกติ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบกันหน่อยนะคะ สั่งซื้อกับทาง DKS ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น รีบหน่อยนะคะ เพราะของมีจำนวนจำกัดค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ d k s dot i n dot t h และแฟนเพจ Digitalkeystore ดอท คอม วันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย